เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาสรุป patch ใหม่นั่นก็คือ patch ที่ 1.5.2.7 นั่นเองนะครับ ใน patch นี้จะมีการกำเนิด meta ใหม่เป็นตัวไหนกันบ้าง แล้วก็ตัวไหนจะมีการ buff nerf กันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าหากว่ามีการปรับสมดุลอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่ามันจะมี meta ใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โดยตัวแรกที่ได้รับการปรับปรุงมาใน patch นี้นั่นก็คือ Absol นะครับ patch นี้ก็ได้รับการ buff มานะ อย่างแรกก็คือค่า stat พื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Move Psycho Cut อันนี้นะครับผม คือเขาจะบอกไว้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นโจมตีเป้าหมายและ slow เป้าหมายเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ เพิ่ม damage จากการโจมตีปกติหลังจากใช้ move นี้สูงสุด 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีแนวๆคล้ายๆแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตรงไหนสักอย่างหรือเปล่านะครับผม แต่น่าจะมีการเปลี่ยนแหละนะ ถ้าเขาบอกไว้ว่าเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะฮะ อาจจะมีตรงไหนสักนิดนึงนะครับ ซึ่ง move นี้นะครับผมสังเกตดูแล้วนะ ไม่ค่อยจะมีคนหยิบเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันมีประโยชน์น้อยกว่า move อันอื่นๆนั่นเองนะครับผม อันต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ Pursuit นะ เขาจะเพิ่มระยะให้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ ระยะของการใช้ move อันนี้นั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราอัพ move นี้อีกครั้งหนึ่งเป็น Pursuit บวกเนี่ย หลังจากเราใช้งานท่านี้นะครับ มันจะทำให้อัตราการวิ่งของเราเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จัดว่าเป็นสายที่น่าใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ผมคิดว่า Absol สายนี้มันก็เก่งอยู่แล้วนะ buff มาอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม Absol เนี่ยมันเป็นสาย speedster ที่เรียกได้ว่า damage แรงมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะไปฟาร์มหรือว่าเอาไปยืนเลนเนี่ยมันก็ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะ มันโจมตีแรงมากๆที่สำคัญมันพลิ้วมากๆด้วยเช่นกันนะครับ สามารถเข้าไปล้วงสาย attacker ของฝั่งตรงข้ามได้แบบง่ายๆเลยนะ โดน damage ไปไม่กี่ทีก็ตายแล้วครับ ได้ buff มาแบบนี้นะ ผมคิดว่าใน patch นี้นะครับ น่าจะมีคนหยิบเอา Absol เนี่ยมาเล่นกันมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ติด meta แน่นอนตัวนี้นะฮะ ตัวถัดมาตัวนี้ก็ได้ buff มานั่นก็คือปู่คัสเซิลนะครับผม move อันแรกก็จะเป็น Rock Tomb อันนี้นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นแยกพื้นดินไปยังทิศทางที่กำหนด และสร้างกำแพงหินกีดขวางศัตรูหากใช้ move นี้อีกครั้งจะทำให้กำแพงนั้นหายไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีการใช้งานแบบที่ผมอธิบายไว้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะปรับปรุงตรงไหนบ้างสำหรับ move อันนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าเราอัปเกรด move Rock Tomb อันนี้เป็น Rock Tomb บวกเนี่ย มันจะเพิ่มอัตราการ slow ใส่ศัตรูให้มากยิ่งขึ้น เมื่อเราใช้ move นี้ใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผม ซึ่งสายนี้นะครับมันเป็นที่นิยมน้อยมากๆเลยก่อนหน้านี้นะฮะ patch นี้อัพมาแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ ไปเล่นอีกสายหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับผม แต่ยังไงซะก็มันก็ทำให้สายนี้เนี่ยมีความน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอาจจะมากขึ้นมาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น Stealth Rock อันนี้นะครับ เขาบอกว่าอัปเกรดท่า ซึ่งอาจจะหมายถึงเพิ่ม damage และก็ slow ศัตรูให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โดย move อันนี้นะครับผมคิดว่ามันยังมีประโยชน์อยู่พอสมควรเลยนะ คือมันจะสร้าง damage ใส่ศัตรูได้ด้วย แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff slow ได้ด้วยนะครับผม สร้าง damage เป็น damage per sec ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับคัสเซิลที่ได้ buff มาใน patch นี้นะฮะ ผมคิดว่าความนิยมในการเล่นตัวนี้เนี่ยมันก็ยังคงน้อยเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าประโยชน์ที่มันทำใส่ศัตรูแล้วก็ทีมของเราเนี่ยมันมีน้อยนะครับ อีกสายหนึ่งมันจะดีกว่า ถ้าไป buff อีกสายหนึ่งผมคิดว่าคนน่าจะหยิบเอาตัวนี้มาเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นชาลิซานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันติด meta มาก่อนหน้านี้เนี่ยหลาย patch มากๆเลยนะครับ patch นี้ก็โดน nerf ซะแล้วครับผม โดย move แรกที่โดน nerf นั่นก็คือ move อันนี้เลยครับ Flamethrower นะ เราจะทำการพ่นไฟสร้าง damage ใส่ศัตรูแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นมากกว่าเดิมนิดนึงด้วยนะครับผม patch นี้มันก็ปรับลด damage ให้เบาลงกว่าเดิมนะครับ ส่วนอีก move หนึ่งก็จะเป็น Fire Blast อันนี้นะครับ ตัวเราเนี่ยจะทำการพ่นไฟเป็นวงกว้างใส่ศัตรูนะครับ โดยศัตรูที่อยู่ในวงไฟนี้นะครับจะโดน damage ต่อเนื่องแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ slow ขึ้นนะครับผม patch ปัจจุบันมันจะทำให้เอฟเฟกต์การ slow ตรงนี้นะครับลดลงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โดน nerf move ที่นิยมเล่นแบบนี้2 move ด้วยกันนะครับ patch นี้ผมคิดว่านะอาจจะมีคนหยิบตัวนี้เนี่ยมาเล่นน้อยกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะยังคงติด meta อยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวสาย all-rounder ด้วยนะฮะมี damage ที่แรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างเชื่อถึกด้วยนะครับน่าจะยังเป็นที่นิยมในการนำมาลง rank กันอยู่นะฮะตัวต่อมาก็จะเป็นราชินีมังคุดซาลีน่านะครับ patch นี้ก็โดน nerf นะครับโดย move ที่จะโดน nerf นั่นก็คือ move Stomp อันนี้นะฮะเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราก็จะกระทืบใส่ศัตรูนั่นเองนะเขาจะปรับให้ move อันนี้ damage มันเบาลงนะครับจากที่ผมลง rank แล้วก็เจอตัวนี้เนี่ยผมสังเกตดูแล้วถ้าเราเล่นเป็นสาย attacker เลือดน้อยๆตัวบางๆเนี่ยโดน stomp ไปไม่กี่ทีนะครับรับรองได้ว่ากลับไปเกิดฐานแน่นอนนะฮะผมเพราะว่า damage เนี่ยมันแรงจริงๆนะครับสำหรับ move อันนี้นะก่อนหน้านี้มันก็มีการ buff ค่า stat พื้นฐานให้แรงมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้ move อันนี้มีความแรงที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ OP กันเลยทีเดียวนะครับแต่การ nerf ครั้งนี้นะผมคิดว่ามันจะทำให้สมดุลของซารีน่าเนี่ยลดลงมาอีกนิดนึงนะครับผมจะทำให้ตัวอื่นมีอัตราการต่อสู้กลับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงซะซารีน่าเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวที่สร้าง damage ได้ค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็ move มันเนี่ยเมื่อเราใช้ไปแล้วนะครับ มันจะฟื้นฟู HP ให้กับเราด้วย ส่วนอีก move หนึ่งมันก็จะทำการสร้างเกราะให้กับเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ combo ดีๆจริงๆนะครับ มันมีความอึดถึกแล้วก็โจมตีแรงมากๆเลยครับ patch นี้ก็ผมคิดว่ายังคงติด meta อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถัดมาสโนแลกครับใน patch นี้ก็ได้รับการ buff ไปนะ ตัวนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่เกมเปิดมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีการ buff nerf อะไรเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ patch ปัจจุบันก็มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับอันดับแรกเลยก็คือ ค่าพลังป้องกัน SP Defense เนี่ยหรือว่าพลังป้องกันทางเวทเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับต่อมา Move Heavy Slam เนี่ยก็ได้รับการ buff นะครับโดยการลด cooldown ให้น้อยลงกว่าเดิมนะครับจะทำให้เราใช้ Move อันนี้ได้บ่อยขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับมันมีประโยชน์มากๆเลยสามารถกระโดดไปกระทืบใส่ศัตรูได้นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะลอยขึ้นนั่นเองนะครับเป็นการตัดจังหวะของศัตรูนะครับผมส่วนอีก move ที่เราใช้ร่วมกันนั่นก็คือบล็อกอันนี้นะครับผมจะเป็นการสร้าง barrier นะ move นี้ก็ได้รับการลด cooldown เหมือนกันนะครับซึ่ง move อันนี้เมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะกางโล่ออกมานะฮะแล้วก็มันจะบวกค่าเกราะให้ตัวเราด้วยทำให้ตัวเราเนี่ยถึกมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้โล่เนี่ยกระแทกศัตรูไปข้างหน้านะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่มี damage ก็จริงแต่ว่าศัตรูพวกนั้นนะครับจะโดนขัดจังหวะแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมซึ่งสายนี้เป็นสายที่ support แล้วก็แทงทีมได้ดีมากๆเลยครับได้ buff มาอย่างนี้ผมคิดว่าใน patch นี้นะครับติด meta แน่นอนสำหรับ Snorlax นะฮะมีความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับผมและอีก move หนึ่งนั่นก็คืออยู่ใน move Power Nap นะครับเมื่อเราใช้ move อันนี้นะตัวเราก็จะนอนนะครับนอนฟื้นเลือดไม่พอนะฮะมันก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบข้างเนี่ยกระแทกขึ้นลอยขึ้นด้วยครับผมหลังจากนั้นนะมันก็จะทำการสร้าง damage ต่อเนื่องให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับซึ่งการ buff ในครั้งนี้ก็จะทำให้ชาร์จไวขึ้นแล้วก็อัตราการสร้าง damage แก่เป้าหมายในระยะใกล้เคียงเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะแต่ไอที่ชาร์จไวขึ้นเนี่ยมันชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่2สร้าง damage เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะแต่คาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวต่อมานั้นก็คือเอสปิออนนะครับโปเกมอนตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่ได้ไม่นานนะครับมาก่อนหน้าเดลฟ็อกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม patch นี้ก็ได้รับการ buff ขึ้นมาให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับสำหรับการ buff ตัวนี้นะเพราะว่าความเก่งจากที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ tier มันอยู่ประมาณ tier B ประมาณ tier A ราวๆนั้นนะครับผม move แรกที่ได้รับการ buff นั่นก็คือ Psyshock อันนี้นะครับเป้าหมายที่อยู่ในระยะของ move นี้ถ้าเกิดว่ามันโดนลูกบอลไฟโจมตีไปครบ5ลูกเนี่ยมันจะติด stun ใช่ไหมครับแต่ตัวที่มันไม่โดนลูกบอลไฟครบเนี่ยมันก็จะติดสถานะ slow นะ patch ปัจจุบันมันจะทำให้เป้าหมายที่โดนสถานะ slow นะครับหนืดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่ม damage ของ move อันนี้ให้แรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับผมอีก move หนึ่งก็จะเป็น Psybeam นะครับ patch นี้ก็ปรับให้มันมี damage ที่แรงมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ move อีกอันหนึงก็จะเป็น Solid Power อันนี้นะครับจะปรับให้มี damage ที่แรงยิ่งขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็การฟื้นฟู HP เนี่ยมันจะมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมาไว้ได้ครบถ้วนนะครับผมและตัวต่อมานั่นก็คือลูกรักของเกมนั่นเองนะครับนั่นก็คือหนูเหลืองปิกาจูนะครับผมใน patch นี้ได้รับ buff มานะคือผมคิดว่าตัวนี้มันก็ป่วนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ move เองนะฮะต่อศัตรูได้แบบเรื่อยๆ stun ก็มี patch ปัจจุบันก็ได้รับการ buff ค่า stat พื้นฐานเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ปิกาจูเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับจากที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับผมจากที่ผมเห็นมานะมันยังไม่โดน nerf เลยใช่ปะมันมีแต่ buff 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 และก็ buff นะครับตัวถัดมานะครับผมนั่นก็คือแมมมอสว โปเกมอนสาย Defender นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นมีใครเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนหน้านี้คือมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ แพทนี้ก็ได้รับ buff มาให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับผม move แรกนั่นก็คือ Icicle Crash นะครับ move นี้ก็ได้รับการ buff โดยการลด cooldown ลงนะครับผม จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พลังน้ำแข็งอันนี้นะครับโจมตีศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันถัดมานั่นก็คือ Ice Fang นะครับ อันนี้ก็ลด cooldown ด้วยเช่นกันนะ ตัวเราก็จะขวิดศัตรูจากนั้นก็จะเลือกจุดที่เราจะทุ่มศัตรูลงนะครับ ระหว่างที่เราใช้งาน move นี้เนี่ยศัตรูที่โดนไปจะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ ติดสถานะแช่แข็งนั่นเองนะครับผม และอันนี้สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือ Unite Move Mammoth Smash นะครับ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถชาร์จ Unite เนี่ยได้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับสำหรับใน patch นี้นะ ผมคิดว่า Mammoth Y buff มาอย่างนี้นะครับ จะมีความน่าเล่นแล้วก็น่าใช้เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมสักประมาณ 10-15%เลยก็เป็นได้นะครับ ผมคิดว่าใน patch นี้นะครับอาจจะมีการหยิบตัวนี้ขึ้นมาเล่นถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยบ่อย แต่ผมคิดว่าน่าจะเห็นการเล่น Mammoth Y เนี่ยมากขึ้นกว่า patch ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โอเค จบกันเรียบร้อยนะครับสำหรับแพทใหม่แพทนี้นะครับ การปรับสมดุลโปเกมอนตัวต่างๆนะครับโปเกมอนตัวไหนที่ติด meta ตัวไหนโดน nerf ตัวไหนโดน buff ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันรัวๆ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด